สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องงานบ้าน วันนี้เราจะมาขึ้นหัวข้อต่อไปนั่นก็คือ มารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นนะคะ การทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นเนี่ยอย่างเช่น การทำงานบ้าน การทำรายงานกลุ่มกับเพื่อนในกลุ่มนะคะ การเก็บขยะรอบชุมชนที่อาศัยอยู่ ควรที่จะมีมารยาทต่อกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนที่ทำงานร่วมกันเนี่ยมีความสบายใจในการทำงาน ซึ่งจะช่วยให้งานต่างๆเนี่ยสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะ ราบรื่นไม่มีปัญหา แล้วก็ได้ผลงานที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เรียนรู้ผ่าน คลิปวิดีโอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ
มาดูมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและบุคคลอื่นกันนะครับ การทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นได้แก่การทำงานบ้านร่วมกับพ่อแม่พี่น้อง การทำงานกลุ่มร่วมกับเพื่อนที่โรงเรียน การทำงานสาธารณะร่วมกับสมาชิกในชุมชนที่เราอาศัยอยู่อย่างมีมารยาทต่อกัน เพื่อความสบายใจในการทำงานของตนเองและบุคคลที่เราทำงานร่วมด้วย ซึ่งจะช่วยให้งานต่างๆสำเร็จอย่างรวดเร็ว และได้ผลงานที่มีคุณภาพ โดยการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่น มีแนวปฏิบัติดังนี้นะครับ 1. ทำงานที่เป็นหน้าที่หรืองานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วง ด้วยความขยันอดทน รับผิดชอบและซื่อสัตย์ 2. ไม่เกี่ยงงานหรือเอาเปรียบผู้อื่น เพราะการเกี่ยงงานหรือเอาเปรียบผู้อื่น นอกจากจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนและเหนื่อยมากขึ้นแล้ว ยังอาจทำให้งานเสร็จช้าหรือเสียหาย และจะถูกมองว่าเป็นคนแล้งน้ำใจ ไม่มีผู้ใดต้องการคบหาหรือทำงานร่วมด้วย 3. กล้าเสนอความคิดเห็นของตนเองอย่างมีเหตุผล เพื่อให้ผู้อื่นรับรู้ในเรื่องที่ถูกต้องเหมาะสม ไม่ผิดศีลธรรม และเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน 4. ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพราะความคิดเห็นของผู้อื่นอาจมีประโยชน์ต่อเราก็ได้ 5. ยอมรับมติส่วนใหญ่ของผู้ร่วมทำงาน เป็นแนวปฏิบัติในการทำงานจนกว่าบรรลุเป้าหมาย 6. ช่วยเหลือกันในการทำงานตามกำลังความสามารถ และตามโอกาสที่พบเจอ 7. พูดจากันด้วยวาจาสุภาพ ไม่ตะคอกเสียงดัง และไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสม เมื่อเกิดความไม่พอใจ 8. ไม่เลียนแบบความคิดเห็นของผู้อื่น หรือคัดลอกผลงานของผู้อื่นเพื่อประโยชน์ของตนเอง 9. รู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณ เมื่อผู้อื่นทำงานแทนหรือช่วยงานเรา หรือเมื่อได้รับคำชื่นชม และกล่าวคำขอโทษเมื่อทำงานผิดพลาด หรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน 10. ชื่นชมผู้อื่นเมื่อผู้นั้นทำงานได้ดี และไม่ซ้ำเติมผู้ที่ทำงานผิดพลาด
ดูคลิปจนจบแล้วนะคะ เราก็น่าจะรู้แล้วว่าแนวทางในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวกับผู้อื่นเนี่ยมีแนวทางอย่างไรนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูน้องอินดี้กันนะคะ น้องอินดี้เนี่ยได้รับมอบหมายจากคุณครูนะคะ ให้ทำ รายงานกลุ่มนะคะ แต่ว่าเป็นรายงานกลุ่มที่น้องเขาไม่สนิทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าน้องอินดี้เนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ
อินดี้ตอน กินแรงเพื่อน ช่วงอาทิตย์แรกของการเปิดเทอมนั้น นักเรียนส่วนใหญ่มักจะชอบกันมาก เพราะว่าไม่ได้เจอเพื่อนๆมาหลายวัน และบางทีก็เบื่อเบื่อที่ต้องอยู่บ้าน แต่ทำไมเด็กนักเรียนห้องนี้จึงมีเสียงโอดครวญกันล่ะ อ๋อ ก็เพราะว่าถึงแม้จะเพิ่งเริ่มเปิดเทอมใหม่ได้ไม่นาน อาจารย์ก็สั่งให้ทำรายงานซะแล้ว รายงานอีกแล้วไม่อยากทำเลยเบื่อเบื่อ นี่ คิดถึงเรื่องดีๆไว้สิ เราแอบหนีเที่ยวหรือไปค้างคืนกันได้นะ เพราะมีรายงานเป็นข้ออ้างยังไงล่ะ นี่คือเรื่องดีๆของเธอเหรอเนี่ย คิดได้เนาะทำแบบนั้นนะมันจะเป็นบาปหรือเปล่า โอ๊ย คือจะไม่เที่ยว หรอ บ้าเหรอ ไปสิยะ นี่ ตรงนั้นน่ะ เงียบๆหน่อย สั่งให้ทำรายงานแล้วดูล่าเริงเหลือเกินนะ เมื่อถูกดุเสียงพูดคุยจ๊อกแจ๊กของเหล่านักเรียนก็ค่อยๆเบาลงเรื่อยๆ ก่อนที่อาจารย์จะอธิบายเกี่ยวกับรายงาน โดยบอกว่ารายงานกลุ่มครั้งนี้จะไม่ได้จับกลุ่มกันเอง แต่จะเป็นการสุ่ม เพียงเท่านั้นแหละเสียงโห่ก็ดังขึ้นทันที อาจารย์จึงรีบอธิบายว่า ในชีวิตจริง เราอาจจะไม่ได้ร่วมงานกับคนกลุ่มเดิมๆไปตลอด การร่วมงานกับคนไม่คุ้นเคยนั้น คือชีวิตจริงของการทำงาน บางอาชีพอาจต้องเปลี่ยนเพื่อนร่วมงานหรือพบปะคนที่ไม่คุ้นหน้ากันมาก่อนอยู่ทุกๆวัน อาจารย์อยากให้พวกเธอเข้าใจถึงความจริงข้อนี้ด้วย หลังจากนั้นอาจารย์ก็สุ่มเลือกหมายเลขของนักเรียนแต่ละคนเพื่อจัดกลุ่ม ผลปรากฏว่าอินดี้ต้องไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่ไม่สนิท เธอจึงเกิดอาการเบื่อและไม่อยากทำรายงานเลย ในขณะที่เพื่อนร่วมกลุ่มทำรายงานของเธอนั้น ต่างก็มีความกระตือรือร้นในการทำงานอย่างมาก และเริ่มระดมสมองคิดหัวข้อการทำรายงานทันที ส่วนอินดี้นั้นได้แต่นั่งเงียบๆ ไม่ออกความคิดเห็น เอาแต่นั่งเล่นเกมมือถือ เพราะรู้สึกเซ็งที่ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันกับพิมพี่ เราว่าหัวข้อนี้น่าสนใจดีนะ ทุกคนคิดว่ายังไง ก็ดีอ่ะ อินดี้ตอบรับอย่างไม่ใส่ใจ เพราะใจจดจ่ออยู่กับเกม ถ้างั้นพวกเรามาแลกไลน์ติดต่อกันไว้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาแบ่งหัวข้อให้แต่ละคนไปหาข้อมูล จากนั้นค่อยมารวมกันอีกทีนึง ได้ อินดี้ไม่ได้ตั้งใจฟัง เธอแค่รับคำไปอย่างนั้น เวลาผ่านไปหลายวัน อินดี้ยังไม่ได้เริ่มหาข้อมูลใดๆเลย แล้ววันอาทิตย์ เธอก็ยังออกไปเที่ยวห้างกับเพื่อนซี เธอกำลังสนุกกับการช้อปปิ้งลองเสื้อผ้าอยู่ จู่ๆไลน์มือถือก็ดังขึ้น ติ้ง อินดี้ได้รับข้อความจากเพื่อนในกลุ่มทำรายงาน ก็รู้สึกไม่ชอบใจ เพราะเธอคิดว่าคงถามเรื่องรายงานตามเคย เธอรู้สึกว่าเพื่อนในกลุ่มจุกจิกเกินไป ตามงานได้อยู่นั่นแหละทุกวัน ก่อนปิดไลน์อินดี้ก็นึกขึ้นมาได้ว่า วันเนี้ยเพื่อนๆนัดกันไปถ่ายรูป เพื่อนำมาประกอบรายงาน เนื่องจากไม่มีภาพฟรีในหัวข้อที่เกี่ยวกับรายงานในอินเทอร์เน็ตเลย แย่แล้ว ลืมเรื่องนัดไปเลย ทำไงดีเนี่ย ไปไม่ทันแล้วด้วย พวกนั้นน่ะต้องว่าเราแน่ๆเลย อินดี้ไม่กล้าพิมพ์ตอบ ได้แต่ดูข้อความที่เด้งเตือนขึ้นมาเรื่อยๆ อินดี้ไม่กล้าบอกเพื่อนๆ ว่าเธอลืมเรื่องนัดไปเลย และตอนนี้เธอก็กำลังสนุกกับการช้อปปิ้ง ไม่อยากจะไปทำรายงาน จึงพิมพ์ไปว่า ขอโทษที เราปวดท้องประจำเดือนน่ะ คงไปทำรายงานไม่ไหวหรอก ขอโทษจริงๆนะทุกคน อินดี้คิดว่านี่เป็นคำโกหกที่ไม่มีใครสามารถจับผิดเธอได้ เพราะไม่มีทางพิสูจน์ อินดี้เห็นเพื่อนตอบกลับมาก็โล่งอก แล้วก็หันไปช้อปปิ้งต่อ โดยไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย เมื่อเห็นว่าการเบี้ยวนัดทำงานแล้วเพื่อนไม่โกรธ อินดี้ก็เริ่มหาข้ออ้างต่างๆนานา เช่น ยังไม่ได้หาข้อมูลบ้าง ไม่สบายบ้าง หรือลืมบ้าง เป็นเช่นนี้หลายๆ ครั้ง จนเพื่อนๆในกลุ่มหยุดถาม และหยุดพูดถึงเรื่องรายงานกับเธอ อินดี้เองก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้กับเพื่อนๆ แค่คิดว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะมาขอให้เธอช่วยเรื่องค่าอุปกรณ์หรือค่ารายงานทีหลัง ในขณะที่เพื่อนๆทำรายงานทุกวันจนหัวหมุน อินดี้ก็นอนเล่นเกมดูซีรีส์อย่างสบายใจ เมื่อถึงวันนำเสนอและส่งรายงาน กลุ่มของอินดี้ได้คิวนำเสนอคิวสุดท้าย ระหว่างที่รอนำเสนอนั้น อินดี้ก็นั่งฟังเพื่อนกลุ่มอื่นๆ รายงานผ่านไปทีละกลุ่ม อินดี้นั่งฟังอย่างไม่ใส่ใจ แถมยังแอบหลับอีกด้วย เมื่อถึงคิวของกลุ่มอินดี้ หัวหน้ากลุ่มเดินออกไปส่งรายงานหน้าชั้น อาจารย์ก็อ่านรายชื่อของนักเรียนในกลุ่ม นางสาวภัทรา นางสาวพิชชาพัฒน์ นางสาวดวงฤดี นายอานนท์ นายธนลักษณ์ ครบ5 คนนะ อินดี้ไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เรียกขานชื่อตัวเอง จึงคิดว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เอ๊ะ ทำไมไม่มีชื่อเราเลยอะ แย่จริง นี่เพื่อนๆพิมพ์ชื่อเราตกหล่นเหรอเนี่ย เธอกำลังจะยืนขึ้น แล้วบอกอาจารย์ว่าพิมพ์รายชื่อตกหล่นไป1 คน แต่ไม่ทันหัวหน้ากลุ่มที่ลุกขึ้นก่อน แล้วบอกว่า ครบแล้วค่ะ อินดี้ได้ยินก็หันไปมองหน้าเพื่อนในกลุ่ม และพบว่าแต่ละคนจ้องมองเธออย่างเย็นชา อินดี้จึงไม่กล้าพูดอะไร เธอนั่งนิ่ง รอจนกระทั่งจบการรายงาน เมื่ออาจารย์ออกไปจากห้อง อินดี้ก็รีบไปถามเพื่อนว่า นี่ พวกเธอ ทำไมไม่มีชื่อฉันในรายงานล่ะ ทำแบบนี้ได้ยังไง ก็เธอไม่ได้ช่วยทำรายงานนี่นา พวกเราจะใส่ชื่อของเธอลงไปได้ยังไงล่ะ เธอไม่ได้หาข้อมูล ไม่ได้ถ่ายรูป ไม่ได้ทำรูปเล่ม ไม่ได้เป็นคนนำเสนอด้วยซ้ำ แถมยังไม่เคยสนใจ หรือแม้แต่จะมาถามว่ารายงานไปถึงไหนแล้ว จะให้ช่วยทำตรงไหนบ้าง เธอไม่เคยคิดจะทำอะไรเลยนะอินดี้ แถมยังชอบโกหกอีก แล้วแบบนี้จะให้เราคิดยังไง นอกจากว่าเธอกินแรงเพื่อน ในขณะที่พวกเราต้องทำรายงานจนเหนื่อย แต่เธอนั่งสบายอยู่คนเดียวไม่ต้องทำอะไร แล้วจะมาเอาคะแนนไปฟรีๆงั้นเหรอ ไม่มีทาง พวกเราไม่ยอมให้เธอกินแรงพวกเราหรอก ได้ยินเพื่อนๆต่อว่า อินดี้ก็เถียงไม่ออก ได้แต่พูดเสียงอ่อยๆ ฉันขอโทษนะ เอางี้ได้ไหมอ่ะ ฉันขอชดเชยโดยการออกเงินค่ารายงานทั้งหมดเลย ใส่ชื่อฉันทำรายงานด้วยเถอะนะ ฉันขอร้องล่ะ เสียใจด้วยแต่ไม่ทันแล้ว พวกเราส่งรายงานไปแล้ว เนื่องจากคะแนนนี้สำคัญมาก ผลของการกินแรงเพื่อน เลยทำให้อินดี้ต้องทำรายงานเดียว ซึ่งเหนื่อยกว่าตอนที่ทำรายงานกลุ่มมาก เพราะต้องทำคนเดียวทั้งหมด โอ๊ย หมดกัน เวลาแห่งความสุขของฉัน เทอมเนี้ยมันอะไรกันนะเนี่ย เพิ่งจะเปิดมาก็เจอเคราะห์กรรมใหญ่หลวงนัก ไม่น่าเลยเรา อินเอ้ย ถ้าคราวหน้ามีงานกลุ่มนะ ฉันจะไม่กินแรงเพื่อนอีกแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะ มีใครเคยเจอเหตุการณ์เหมือนน้องอินดี้บ้างไหมคะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะคะ เพราะว่าไม่ช่วยเพื่อนทำรายงานกลุ่มเลย แล้วก็ตัวเองเนี่ยไปเที่ยวนะคะ เป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่นที่แย่มากๆนะคะ เราไม่ควรที่จะทำตามน้องอินดี้นะคะ ถ้าทำตามเนี่ยผลสรุปของน้องอินดี้นั่นก็คือต้องทำรายงานคนเดียว เหนื่อยกว่าเดิมเป็นหลายเท่าเลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการบ้านกันนะคะ การบ้านง่ายๆนะคะเป็น Mind Mapping นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะคะ การบ้านของเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนแนวทางนะคะ ในการทำงานร่วมกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เขียนให้ครบทั้งหมด 6 ช่องนะคะ เขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีตกแต่งนะคะ ได้ตามใจชอบนะคะ ตกแต่งสวยๆนะคะ ไม่เอาเลอะเทอะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้ชัดเจนด้วยนะคะ รายงานนี้นะคะ สามารถนำมาส่ง teacher ในวันเปิดภาคเรียนวันแรกได้เลยนะคะ วันนี้ teacher ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ